สวัสดีค่ะพี่น้องทุกคน สาวผู้ดีเถื่อนเนาะค่ะเนาะ เจอกันมื้อนี้กับชุดลายคือเก่าละค่ะ ชุดลายทรงลายเหมือนเดิมนะคะเนาะ เจอกันมื้อนี้วันจันทร์ค่ะพี่น้อง เป็นวันหยุด โอ้ย หน้าสาวผู้ดีเถื่อนคือไข่คือบวมแต่พี่น้อง อันกินขนมเส้นไหมคะพี่น้อง กินข้าวปุ้นปานใดแล้วหน้าบวมบัดนั้น จักว่าเป็นจั่งใด หน้าบวมนิ้วมือยังบวมเบิดเด้อค่ะพี่น้อง แต่ก็บ่ได้เจ็บบ่ได้ปวดเด้ สาวผู้ดีเถื่อนก็บ่รู้คือกันว่าเป็นหยังคือบวมคือหยังแหมค่ะ เป็นมาแต่น้อยเลยค่ะ ว่าจะกินข้าวปุ้นปานใดเนาะค่ะเนาะ เจอกันมื้อนี้วันหยุดค่ะ เพิ่งจะทำความสะอาดร้านแล้ว ทำความสะอาดครัวแล้ว มื้อนี้สาวผู้ดีเถื่อนสิพามาเฮ็ดอันปอเปี๊ยะค่ะพี่น้องเนาะ พอดีอันสาวผู้ดีเถื่อนเกริ่นไว้ตั้งแต่อันอาทิตย์ก่อนแล้วค่ะว่าสาวผู้ดีเถื่อนสิเฮ็ดปอเปี๊ยะ พอดีมีลูกค้าลูกหยังเพิ่นมาสั่งไว้เนาะค่ะเนาะ มีอันคุณตาอันหน้าร้านเพิ่นมาสั่งไว้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสาวผู้ดีเถื่อนสิพาไปเฮ็ดปอเปี๊ยะเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดปอเปี๊ยะแล้ว มื้อนี้มีเมนูหมกหน่อไม้กับอันหมกปลาเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งอันเมนูของเฮาเด้อค่ะ สาวผู้ดีเถื่อนสิพาไปเอาอุปกรณ์ในตู้เนาะค่ะเนาะ ไปกัน นี่ก็สิเป็นอันตู้แช่ปลาค่ะ นี่ปลาไหลก็มีพี่น้อง ปลาไหล เพื่อนพระเอกเพิ่นเอามาให้ แต่สาวผู้ดีเถื่อนกินบ่เป็นค่ะ ตัวใหญ่ๆ ลาวว่าแซ่บๆ พี่น้อง นี่ก็สิเป็นเนื้อปลาเนาะค่ะเนาะ เนื้อปลาเวลค่ะ รสชาติคือปลาดุกนี่ล่ะ นี่ค่ะ หลายอยู่ อันสิเอาไปไว้ให้อันละลาย อันให้เพิ่นละลายน้ำแข็งเฮ็ดห่อหมกเนาะค่ะเนาะ เอาออกไปจักตอนก็พอ นี่ก็สิเป็นอันสะใบายนางค่ะ เป็นกุ้งปลาหมึกเป็นหยัง ตู้แช่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเอาปลาก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวผู้ดีเถื่อนเอาปลาดุกก่อน นี่เนาะค่ะเนาะ ปลาเฮาก็สิอันแล่เป็นชิ้นแล้วเฮาก็สิมาแพ็คใส่ถุงไว้เนาะค่ะเนาะ เอามาอันฟรีซแข็งฟรีซหยังไว้ ก็กินบ่ทันค่ะ สาวผู้ดีเถื่อนนี่บ่มีหมู่กินเนาะค่ะพี่น้อง พระเอกลาวก็กินนำแหน่บ่กินแหน่ นี่ค่ะ แพ็คไว้ค่ะนี่ ก็หลายอยู่ค่ะ เพื่อนพระเอกเพิ่นเอามาให้ค่ะพี่น้อง บ่อึดแต่แนวสิกิน แต่ว่าบ่มีหมู่กินนำจั่งว่าล่ะค่ะ คิดฮอดพี่ฮอดน้อง สาวผู้ดีเถื่อนก็ได้ ยามได้กินดีๆ แบบนี้ คิดฮอดน้องชาย คิดฮอดพี่สาว อยากให้เขาได้กินนำ ส่งเงินไปให้เขากิน มันก็บ่คือเฮาไปนั่งกินนำกันเนาะค่ะเนาะ แต่ก็ได้แต่อดเอาล่ะค่ะ ก็สิเป็นอีกตู้หนึ่งค่ะพี่น้อง ตู้นี้เอาไว้ถ้าแช่ข่าตะไคร้ใบบักกูด หกๆ แหน่เด้อค่ะเด้อ เป็นแช่พวกเนื้อปลา เนื้อ อันนี้ก็ปลาคือกันเด้อค่ะพี่น้อง นี่ก็เนื้อปลา เป็นคือปลาข่อล่ะพี่น้อง รสชาติเป็นคือปลาข่อเลยค่ะนี่ สาวผู้ดีเถื่อนขออนุญาตเอาปลาไปใส่ถาดก่อนเด้อค่ะเด้อ แผ่นปอเปี๊ยะค่ะ นี่แผ่นปอเปี๊ยะเนาะค่ะเนาะ ถังอันนี้ก็สิได้ไปเก็บอันพวกเนื้อปลากับอัน พวกอันหยังก่อนล่ะ ของอยากของกินเนาะค่ะ นี่บ่ทันได้ทำความสะอาดอยู่ค่ะ ตู้นี่ค่ะ ถังนี่ก็สิเป็นเก็บพวกมะเขือเทศ พวกผักพวกหยังเนาะค่ะเนาะ แช่แข็งแช่หยัง เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันเลย นี่ค่ะ อันนี้บักเขือเทศกับอันพวกผักพวกหยังที่แช่แข็งค่ะพี่น้อง นี่บักเขือเทศของปีที่แล้วเด้อค่ะนี่ ปีที่แล้วสาวผู้ดีเถื่อนปลูกบักเขือเทศไว้เต็มอยู่พี่น้อง กินบ่ทันเก็บมาแช่แข็งไว้พุ้นน่ะ มาเอาไปกินเด้อพี่น้องเอ้ย หลายคักพุ้นน่ะ ส่วนตู้ใหญ่นี่ก็สิเป็นตู้อันแช่พวกพิซซ่าอีหยังเนาะค่ะเนาะ เก็บ นี่ค่ะพี่น้อง พอแต่เฮาเอาปลาออกมาได้แล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสาวผู้ดีเถื่อนสิขออนุญาตอันทำความสะอาดล้างก่อนเนาะค่ะเด้อ หั่นเป็นชิ้นเป็นหยังเนาะค่ะเนาะ อันนี้ปลาของเฮาสิเอาไว้หมกกับอันปลาอันนี้ สาวผู้ดีเถื่อนสิแบ่งเฮ็ดเป็นปลาแดดเดียว เอาไว้ถ้าเฮ็ดอันแกงส้มนำเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็สิเป็นผักค่ะพี่น้อง ผักที่อันไว้ถ้าเฮ็ดอันปอเปี๊ยะค่ะ นี่ก็สิมีกะหล่ำเนาะค่ะเนาะ มีกะหล่ำ อันผักกาดขาวนี่เอาไว้ถ้าห่อหมกปลาเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็โหระพาไว้ถ้าห่อหมกปลา อันนี้ก็แผ่นปอเปี๊ยะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสาวผู้ดีเถื่อนขออนุญาตเตรียมเครื่องปรุงก่อนเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวสาวพี่น้อง วันหยุดก็คือบ่ได้หยุดนี่ล่ะค่ะ ตื่นขึ้นมาก็ต้องมาทำความสะอาดร้าน ทำความสะอาดหม้อแหกแตกกระปูไว้เนาะค่ะเนาะ อันนี้ยังล้างบ่เบิดเด้นี่พี่น้อง ล้างแค่เศษเสี้ยวหนึ่งเด้อค่ะนี่ เดี๋ยวสาวผู้ดีเถื่อนสิเฮ็ดอันปอเปี๊ยะก่อนเนาะค่ะเนาะ เฮาค่อยมาโสเหล่กันต่อเนาะค่ะเนาะ หลังจากที่เฮาล้างผักล้างหยังเสร็จแล้ว เฮาก็มาหั่นค่ะพี่น้อง หั่นเป็นเส้น มีอันแครอท มีไข่ มีอันผักอันที่เฮาล้างเตรียมไว้ เฮาสิใส่อะไรเฮาก็ล้างก็หั่นอันนั้นเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีปูอัดเนาะค่ะเนาะ นี่ ปูอัด สาวผู้ดีเถื่อนสิเอาแทนหมู แทนไก่ แทนเนื้อเนาะค่ะเนาะ แล้วก็สิมีรสดีค่ะ เครื่องปรุง มีวุ้นเส้นนำค่ะพี่น้อง ก็สิเป็นน้ำตาลเนาะค่ะเนาะ น้ำตาลเด้อค่ะ นี่บ่แม่นผงชูรสเด้อค่ะ เห็นขาวๆนี่เป็นน้ำตาลขาวผสมนำเนาะค่ะเนาะ อันสาวผู้ดีเถื่อนเอาน้ำตาลแดงกับน้ำตาลทรายขาวผสมกัน อันนี้ก็สิเป็นรสดีเนาะค่ะเนาะ แล้วก็สิเป็นซอสหอยค่ะ ก็สิเป็นซอสอัน <coughs> ภูเขาทอง น้ำปลาเนาะค่ะเนาะ ซอสฝาเขียวเฮาเนาะค่ะเนาะ นี่ เป็นวุ้นเส้นเป็นหยัง เดี๋ยวสาวผู้ดีเถื่อนสิปรุงก่อนเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวขออนุญาตปรุงก่อนค่ะเนาะ บัดนี้เฮาก็มาปรุงเลยค่ะ เอาผักที่เฮาหั่นนี่แหละค่ะ เอาผักที่เฮาหั่นใส่ลงไปเนาะค่ะเนาะ เทผสมลงไปเลย ตอกไข่ลงไปค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะพี่น้อง ให้มันออกรสชาติเค็มๆหวานๆจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ปะแล่มปะแล่มจักหน่อย มักรสชาติไผรสชาติมันจั่งว่าล่ะพี่น้อง บ่มีตายโตดอกค่ะ แล้วก็ใส่อันวุ้นเส้นลงไปค่ะพี่น้อง วุ้นเส้นนี่ก็แช่น้ำก่อนเด้อค่ะเด้อ นี่ก็คลุกเคล้า นี่คลุกเคล้าไปได้ ใส่น้ำปลาก่อนค่ะ ใส่น้ำปลานี่ก็อย่าให้เค็มเด้อค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปจักหน่อย มันเค็มแล้วมันสิเอาคืนบ่ได้เนาะค่ะเนาะ ให้มันจืดไปก่อน ต้องมาซิมเอาทีหลัง เฮ็ดกับข้าวมันบ่มีสูตรตายโตดอกค่ะ ว่าจะต้องนี่กำหนดกฎเกณฑ์เท่าใด นี่ซอสฝาเขียวค่ะพี่น้อง ใส่พอหอมๆ ให้ถืกกลิ่นหอมเนาะค่ะเนาะ อ๋อ สาวผู้ดีเถื่อนลืมอันนึงค่ะ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ สาวผู้ดีเถื่อนลืมพริกไทยค่ะ เดี๋ยวไปเอาพริกไทยก่อน ลืมพริกไทยค่ะพี่น้อง นี่ แล้วแต่ผู้มักเนาะค่ะเนาะ สาวผู้ดีเถื่อนก็สิเหยาะลงไป พริกไทยลงไปค่ะ โอเค บัดนี้ พอแต่เฮาใส่เครื่องปรุงกันครบทุกอย่างแล้ว เฮาก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากันเด้อค่ะเด้อนี่ สาวผู้ดีเถื่อนสิบ่ทันได้ใส่อันปูอัดเด้อค่ะ เอาไว้ใส่ตอนสุดท้ายเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดกับข้าวมันบ่มีสูตรตายโตดอกค่ะ แล้วแต่ผู้ใดสิมักใส่มักหยังเนาะค่ะเนาะ ถืกกลิ่นหอมหวนๆ แล้วพี่น้อง ขนาดบ่ทันได้ผัดเด้นี่ ปกติสาวผู้ดีเถื่อนสิผัดเอานะค่ะพี่น้อง บัดนี้สาวผู้ดีเถื่อนไปเห็นอันหลายๆ ช่องเพิ่นก็บ่ได้ผัด สาวผู้ดีเถื่อนก็เลยเอาลองเบิ่ง มักผักอันใดก็ใส่ลงไป บางคนเพิ่นก็ใส่เห็ดหอม แต่ว่าสาวผู้ดีเถื่อนบ่มีเห็ดหอมแหมพี่น้อง เห็ดหอมเบิดค่ะ กับข้าวถ้าเฮาเฮ็ดเค็มแล้วมันเอาคืนบ่ได้เนาะค่ะเนาะ ถ้าเฮาเฮ็ดจืดไว้ บัดนี้เฮาซิมเบิ่ง รสชาติเป็นจั่งใด เฮาก็อันปรุงเพิ่มเติมตามใจชอบเนาะค่ะเนาะ พอแต่เป็นตาได้ที่แล้ว เฮาก็ใส่ปูอัดลงไปค่ะนี่ คลุกเคล้าอีกครั้งหนึ่งค่ะ ผู้เฒ่าทางนี้เพิ่นมักกินปูอัดค่ะพี่น้อง พระเอกของผู้ดีเถื่อนคือกัน ลาวก็มักปูอัด บางคนเพิ่นก็ใส่เนื้อหมู บางคนก็ใส่เนื้อเนาะค่ะเนาะ ส่วนหลายสาวผู้ดีเถื่อนสิเอาอันปูอัดใส่ค่ะพี่น้อง นี่ สาวผู้ดีเถื่อนว่ามันกลมกล่อมดี แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับผู้มักจั่งว่าล่ะค่ะ มักไผมักมัน สูตรไผสูตรมัน แซ่บไผแซ่บมันจั่งว่าเนาะค่ะเนาะ เอา มื้อนี้ได้ที่แล้วเด้อ สาวผู้ดีเถื่อนสิลองซิมเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ขาดเกินอีหยัง สาวผู้ดีเถื่อนก็สิได้ใส่ ขออนุญาตซิมก่อน จางจักหน่อยพี่น้อง ใส่น้ำปลา นี่ล่ะค่ะ คันเฮาฮู้ว่ามันจาง เฮาก็สามารถใส่เพิ่มเติมได้เนาะค่ะเนาะ ฮู้แล้วว่ามันจางอีหยังสาวผู้ดีเถื่อนลืมใส่รสดีพี่น้องบัดใดโอ้ย มันสั่นตัว ใส่รสดีจักหน่อยก่อน ขออนุญาตถอดถุงมือกันเด้อค่ะเดี๋ยวขออนุญาตถอดถุงมือก่อน นี่ค่ะอันนี้เฮาก็มาใส่รสดีสาวผู้ดีเถื่อนว่าแล้วว่าลืมหยัง ลืมใส่รสดี2ช้อนอันกาแฟนี่หน่อยเด้อค่ะนี่ คนต่อบัดนี้ เริ่มหอมขึ้นมาหวนๆแล้วครับพี่น้อง ก็จะกินดิบได้พุ่นละนี่ โอเคแล้วบัดนี้ จ้าบแล้วจ้าบแล้วพี่น้องจ้าบแล้วค่ะ ต่อมาห่อค่ะพี่น้องเดี๋ยวเตรียมห่อนะคะเนาะ แผ่นปอเปี๊ยะค่ะพี่น้องเขาก็เอาใส่เนาะค่ะเนาะ ห่อไปเลยค่ะบัดนี้ อาจจะงามแหน่บ่งามแหน่เนาะค่ะเนาะก็บ่ว่ากัน
Pop goes the weasel. A penny for a spool of thread, a tuppence for a needle. That's the way the money goes. Pop goes the weasel.
นี่ค่ะพี่น้อง ปอเปี๊ยะของเฮาก็เสร็จแล้วนะคะเนาะอาจจะห่อบ่งามนะคะเด้ออาจจะห่อบ่งามบ่หยังคือเพิ่นแต่ว่าแซ่บค่ะพี่น้องเดี๋ยวสาวผู้ดีจันสิตั้งหม้อก่อนนะคะเนาะเดี๋ยวตั้งหม้อกระทะอันสิทอดซิมเบิ่งเนาะค่ะเนาะทอดให้พระเอกเราซิมเบิ่งพระเอกเราอัน ทำความสะอาดอันข้างร้านอยู่พุ่นเดี๋ยวสิทอดไปให้เราซิมจัก 4-5 อันเนาะค่ะเนาะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะพี่น้อง พอแต่หม้อเริ่มร้อนจักหน่อยแล้วก็ใส่ปอเปี๊ยะเฮาลงไปเนาะค่ะเนาะสาวผู้ดีเทื่อนสิทอดไฟอ่อนๆนะคะเด้ออันเพื่อที่บ่ให้ปอเปี๊ยะเฮาแตกเนาะค่ะเนาะยิ่งปอเปี๊ยะห่อใหม่ๆสิมีโอกาสแตกได้ง่ายเนาะค่ะเนาะ น้ำมันกระเด็นกระดอนแล้วพี่น้อง เปิดไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ เปิดไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆค่อยพลิกค่อยหยังไปใจเย็นๆเนาะค่ะเนาะ พอจะเหลืองได้ที่แล้วเนาะค่ะเนาะเฮาก็เอาอัน ขึ้นไปให้มันสะเด็ดน้ำมันค่ะพี่น้อง แล้วก็เอาอันใหม่ลงไปค่ะ เหลืองอุ่นๆดีเนาะพี่น้องเนาะ
All around the mulberry bush, the monkey chased the weasel.